สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอส ครับผม วันนี้ก็พบกับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ ก็ยังแปลกใจว่าพอเข้าเกมนี้ที่ไรเนี่ย บอกได้เลยว่ามันต้องมีความมันเนาะ ความสนุกฮะ เออ พอเข้าปุ๊บนี่ต้องอื้อหืออาหากันตลอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะอยู่ในคลิป เอ่อ หุ่นดังในอดีตนะฮะ เป็นใครไปไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เจ้าเอเลสครับผม บอกได้เลยว่าเป็นหุ่นที่ผมเนี่ยผลิตเป็นตัวแรกเลยนะ แล้วมันเป็นตัวที่แบบดุเดือดเลือดพล่าน บอกได้เลยครับ ตัวนี้ฮะ สมัยก่อนนี้ดังจริงๆฮะ เรียกได้ว่าเปิดโล่ยิงเป็นตาย เลือดไหลเป็นสายน้ำอะไรประมาณนี้ฮะ ก็เรียกได้ว่าสรรพคุณเนี่ยเพื่อนๆคงจะรับรู้กันดีนะ แต่ปัจจุบันนี้ฮะ ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้หายไปไหนนะครับผม ก็ยังมีคนนำมาเล่นอยู่นะ แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับ ในการเล่นนะ แล้วก็หุ่นก็เลเวลสูงขึ้นนะ แล้วก็มีปืนดีๆสำหรับเจ้าเอเลสครับเรามาดูความสามารถกันก่อนฮะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันแล้วก็พูดถึงเจ้าเอเลสตัวนี้นะ ก็บอกได้เลยว่ามันดังแน่นอนฮะ นี่ครับ ตอนนี้เลเวลเก้านะ มีเลือดอยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นนะ สอง เอ่อ หนึ่งแสนสามพันสองร้อย ครับ ความเร็วอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เออ ความสามารถเนี่ย เอ่อ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะ แต่ยิงชนิดที่แบบรัวมากนะ จิ้ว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  ผมเนี่ยติดปืน เอ่อ เป็นประเภทมาครูส แล้วก็เจ้าดากอน มาครูสนะครับผม แล้วก็ฮัตเชอร์นะ ก็คือเป็นปืนชุดแรก ชุด ชุดที่ผมติดไว้กันก่อนนั่นแหละ ก็เอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ เลเวลแปด แล้วก็เลเวลเจ็ดนะ มันก็ยังพอเล่นได้ครับผม ส่วนโมดูลนั้นติดโมดูล damage สองตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดหนึ่งตัวนะครับผม ก็บอกกันอย่างชัดเจนกันไปเลย ส่วนคนขับครับ ตามนี้เลยนะ เพื่อนๆจะไป ใช้ตามนี้ก็ได้นะครับผม สามารถแคปหน้าจอไว้ใช้ตามนี้ได้เลยนะ ก็ตามนี้ฮะ ก็คือมีความทนทานมากขึ้นเนาะ แล้วก็ซ่อมแซมมากขึ้น แล้วก็ยังขาดอีกนะครับผม ก็ยังไม่ได้เปิดเลยอะ่ะ ยังขาดส่วนสำคัญอย่างเช่น สร้างความเสียหายจากอาวุธมากขึ้น แล้วก็พวกอาวุธปืนเนี่ยแรงขึ้นเนี่ย ถ้าเพิ่มขึ้นมารับรองว่าเอเลสเนี่ยแรง สุดใจขาดดิ้นนะฮะ แต่อันนี้เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ใช้นะช่วงนี้ฮะ ทำรีวิวหลายตัวเนาะ ก็เลยไม่ได้อัปเดตอัพไม่ไหวครับบอกตรงครับ อัพไม่ไหวฮะ หลายคนจัดหลายตัวจัดนะ ก็มีประมาณนี้ฮะเอเลสเนี่ยมีข้อดีก็คือ เออเดี๋ยวผมพูดข้อเสียก่อนดีกว่าเนาะ ข้อเสียของเจ้าเอเลสก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยเปิดโลกกว่าจะใช้คือยังไงอะ กว่าจะเปิดโล่ได้อะไรได้เนี่ยมันช้าเนาะ ก็เรียกได้ว่า skill ของเขานั้นต้องใช้เวลา cooldown ค่อนข้างนานนะ สมัยก่อนเนี่ยสิบแปดวินะ ตอนนี้ไม่รู้ลดลงหรือยังนะ ตอนนั้นมันยี่สิบวิด้วยซ้ำนะ นะครับ นี่คือข้อข้อเสียนะ แล้วเวลาที่เราเปิดใช้งานโล่สีม่วงนะครับ โล่สีม่วงเนี่ย มันก็จะช้าลงนะ ความเร็วจะลดลงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ก็เรียกว่าช้าเลยแหละ เพราะฉะนั้นตอนจะเปิดโล่จะอะไรเนี่ยต้องดูดีๆนะ ถ้าเกิดอยู่ห่างที่กำบังมากๆ หรืออยู่ไกลเพื่อนมากๆเนี่ย อาจจะตายได้นะ นั่นคือข้อเสียเลยนะครับผม แล้วก็มีเลือดน้อยฮะ เลเวลเก้ามีเลือดอยู่แค่แสนสามเองนะ ใส่โมดูลแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ นั่นคือข้อเสียนะทุกคน ส่วนข้อดีฮะ เรามาดูข้อดีกันบ้างก็อย่างที่บอกครับ เอเลสนั้นมีโล่ม่วงครับที่ไม่สามารถยิงทะลุได้นะ นอกจากคุณจะมีโมดูลเปิดโล่นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวอันตรายอีกเช่นเดียวกันฮะ ปัจจุบันนี้คนใช้เยอะมากๆนะ โมดูลเปิดโล่ฮะ เพราะว่ามีหุ่นหลายตัวเนี่ยที่ใช้โล่ม่วงโล่เหลืองนะ ปัจจุบันนี้เอเลสเลยอยู่ค่อนข้างลำบากฮะ แล้วก็มีปืนขนาดกลางและขนาดเล็กที่ยิงพร้อมๆกันได้สี่กระบอกครับ มันเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่จำเป็นต้องสับปืนนะ แถมความสามารถพิเศษนั้นสามารถที่จะยิงลำแสงเลเซอร์แล้วกันนะ ผมเรียกเป็นเลเซอร์แล้วกันสวนออกไปได้ฮะ ซึ่งความแรงของปืนนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดอะไรขณะที่เราเปิดโล่แล้วมีคนยิงใส่โล่เราเนี่ย อาวุธของเราจะยิง damage นั้นกลับไปฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณยิงมาเท่าไหร่โล่เราดูดซับเท่านั้นฮะ และก็ยิงกลับไปให้คุณหนักๆแน่นอนครับ บอกได้เลยว่าหนักหน่วงและแรงจริงฮะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นนะฮะว่าปัจจุบันนี้เจ้าเอเลสนั้นเล่นยากไหม ก็หวังว่าผมคงจะไม่เจออะไรที่มันโหดร้ายจนเกินไปเนาะ แล้วก็จะได้เล่นให้เพื่อนๆได้รับชมฮะ นะครับ ก็เล่นกันแบบธรรมดานะครับผม หุ่นช่องผมนี่ก็บอกแล้วชิวๆฮะ เลเวลเก้า เลเวลสิบ ปืนก็อยู่ระดับนี้นะ กำลังพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องครับ ก็อย่างที่บอกฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หุ่นมันหลายตัวนะ นะครับผม โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า มาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้จับคู่เรียบร้อยนะ พักนี้จับคู่นานนะทุกคน เป็นเหมือนกันหรือเปล่า บางที สามสิบ วิ บางที หนึ่ง นาทีกันเลยทีเดียวฮะ อันนี้ก็เป็นการยึดจุดสัญญาณนะ แม่บอกเลยเลยว่า เป็นยึดจุดสัญญาณครับ ก็ต้องเล่นระมัดระวังให้ดีฮะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับ เอเลสยังมีความเชื่องช้าอยู่นะ และต้องการครับ และนี่เป็นที่โล่งเลยนะทุกคน ต้องระมัดระวังอย่างหนักเลยฮะ มันเป็นที่โล่งนะ เข้าซอกกับกลัวแมงป่องอะไรประมาณนี้ฮะ มา มีตัวอะไรวิ่งมา โอ้ เหมือนจะเป็นเชลนะทุกคน วิ่งด้วยความเร็วสูงครับ มาที่จุดสัญญาณนะ เออ มาตัวเดียวแบบนี้ยังพอได้ครับ เราต้องรักษาระยะ ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่รอดแน่ เอาเลยครับผม เอเลสของเรานั้น นานๆจะได้ออกรบสักทีนะ ก็เรียกได้ว่านานแล้วล่ะ ยิงครับ ยิงไม่โดนนะ คู่ต่อสู้แอบอยู่ฮะ แอบอยู่ทำไม ออกมาเร็ว แหม ก็คืออย่างที่บอกนะครับผม ย้ำอีกทีนะ เอเลสของผมเลเวลเก้านะครับผม ปืนที่ใช้นั้นเป็นเลเวลเจ็ด เลเวลแปด นะครับผม แล้วก็ส่วนปืน เล็กๆ ขนาดเล็กข้างบนนั้นเป็นเลเวลหกกับเลเวลห้านะ ถ้าจำไม่ผิด ยิงฮะ เดี๋ยวเพื่อนแปลกใจทำไมปืนเบาจังเลยนะครับนะครับ ก็คือไม่มีตังอัพครับผม นะ ถ้าได้ปืนดีๆรับรองครับ หลีกขึ้นกระจุยแน่นอนฮะ ยิงครับผมดูเหมือนจะไม่เข้านะ หรือไม่โดนครับ ยิงครับ ยิงช่วยเพื่อนนะตอนนี้เชลนั้นตามเพื่อนครับผมตามเพปเนียเพื่อนเราครับ เรายิงห่างๆอย่างห่วงๆแบบนี้ครับเลือด เขาเรียกอะไรอ่ะเลือดเริ่มลดแล้วนะ นี่ครับ แต่ก็ยังแข็งอยู่ฮะ ยังแข็งอยู่วิ่งไปไหนเอ่ยโอ้โหวิ่งมาแอบอยู่ที่เดิมทุกคนเฝ้าจุดอย่างเหนียวแน่น เจ้าเชลตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็นอย่างดีครับผมเราก็ไม่เข้านะเราก็จะต่อทำ damage แบบนี้ครับหาจังหวะฮะ นะครับ เขาหลบอยู่ตรงนี้เราก็จะมาทางซ้ายนี่ครับอุ้ยมีสองตัว ฮัลโหล มีเชลสองตัวเอาแล้วไงครับผมตัวไหนโผล่เรายิงตัวนั้นครับนี่ฮะ ยิงครับตัวหลังออกมาแล้วครับยิงโดนฮะเฮ้ยเลือดกำลังจะแตกครับทุกคน ยังไง ยิงครับผมมาขุด ยิงครับ เราโดนแล้วฮะ ดูสิครับจะรอดไหม หลังจะรอดไหมงานนี้ครับเลือดน้อยครับเพื่อนช่วยยิงอยู่ครับ นี่ครับเรียบร้อยเป็นเราที่ได้คิวนะทุกคนโอ้โหจังหวะมันได้ฮะ อันนี้ไม่ได้ลัดนะทุกคน ยิงมาตลอดนะครับผมแต่มันจังหวะลูกสุดท้ายครับที่โดนครับนี่ครับโดนโดนบี้แล้วนะ ฮัลโหลติดอะไรเอ่ย เอาเพื่อนมาลงข้างหลังเราครับอย่างนี้ได้ยังไงมีแบบนี้เหรอมีซ้อนสองครับทุกคนครับนี่ฮะ double kill ครับ เฮ้ยช่วยกันมาตลอดเลยอยู่ดีๆมาซ้อนสองได้ยังไงครับโอ้มีตัวนู้นเลือดน้อยอ้าว triple kill ครับผมจังหวะมันได้นะทุกคนโอ้โหบอกได้เลยว่า แหม ช่วยกันมาตลอดเลยครับพอช่วงท้ายใกล้พอใกล้จะตายครับโดนคู่ต่อสู้เบียดมาซ้อนท้ายเราเฉยยิงครับเอ้า rampage ครับผมโอ้โห จังหวะมันได้จริงๆนะทุกคนสุดยอดเลยครับนี่ฮะ ก็เรียกได้ว่า แหมถูกที่ถูกทางฮะ นึกว่าจะเจอแต่ภาพที่เลวร้ายครับผมจังหวะนี้ครับคุ้มแล้วฮะสำหรับเจ้าเอเลสนะ ยิงไปขนาดนี้ นะครับ ยิงไปขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเอเลสได้ kill มาถึงขนาด rampage นี่ก็คือโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวเราลองสู้ตัวนี้ดูครับผม ตัวอะไรเอ่ย ยิงฮะ นี่ครับ ยิงไปเรื่อยๆนะถ้าเขายิงเรานั้นบอกได้เลยว่าเรายิงสวนไปโคตรแรงจะตายครับ อือหือนิดเดียวฮะ ตอนนี้เรามีโล่ครับจากยานแม่นะที่ช่วยเราครับ จะไหวไหมฮะโอ้โหโดนลำโพงเฮ้ยโอ้โหนี่ครับโดนปืนเขาครับแรงฮะ เลือดยุบผมครับโอ้โหไม่ไหวครับอือหือ ถ้าเรามีเซลล์พลังงานนะครับมันก็จะช่วยทำให้เอเลสเนี่ยอยู่ได้อีกนะครับผมเผอิญว่าเซลล์พลังงานผมไม่มี นะครับ ในช่วงที่เขาเปิดโล่หรือในช่วงที่ เราจะฮิวเลือดกันแล้วแต่เนี่ยถ้ามีเซลล์พลังงานเนี่ยจะช่วยเอเลสเป็นอย่างมากนะโอเคฮะเรามาลุยต่อครับไม่ต้องสนใจนะก็ดูกันให้จบเกมไปเลยก็หวังว่าเพื่อนจะถูกใจนะครับผมสำหรับเจ้าเอเลสนะบอกได้เลยว่าเล่นมันครับ เล่นสนุกฮะเอเลสเป็นตัวที่เล่นสนุกครับสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ภายในพริบตานะ นะครับการติดโมดูลนั้นเลือกได้เลยฮะ จะเป็นล็อกขาหรือจะเป็นเปิดโล่ครับเลือกใช้ตามอัธยาศัยเลยนะฮะ เพราะตัวเขานั้นแรงจริงๆฮะเจ้าเอเลส อ่าฮะตอนนี้เรามาสานต่อให้จบเกมฮะ เล่นแล้วไม่จบ เดี๋ยวจะไม่พบของรางวัลนะทุกคนและแถมจะโดนแบนด้วยนะ ออกกลางคันนี่ต้องระวังนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกกลางคันนะ เราจะเล่นให้ถึงที่สุดครับ ยังไงไททันเหลือน้อยฮะ ยังไงครับผม ทันไหม นี่ครับ ได้กระสุนปืนมาแล้วครับ บวกเลยฮะ เรายิงมาตั้งนานครับ อยู่ดีๆจะให้เพื่อนมาเอาไปไม่ได้ เราต้องเป็นคนด้านด้านครับ เรียบร้อยครับ ไททันเลเยอร์ฮะ แล้วเราเองก็กำลังจะตายครับ บินทันไหมไม่ทันนะ กำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า สุดท้ายโดนยิงร่วงเลยครับผม มาครับมูโรเมสครับ สีสันสวยงามครับ เข้ากับพื้นทรายเหลือเกินครับ แยกไม่ออกเลยนะ สีส้มกับสีเหลืองครับ ดูซิว่ามูโรเมสจะช่วยทีมได้ไหมฮะ จังหวะนี้ ลุยต่อไม่รอช้าครับ เอ้ยโดนยิงเลย เฮ้ย ออกมาแบบนี้ก็ลำบากเลยครับผม มาทั้งกระทิงไปทั้งอาเธอร์ครับ อือหือ นี่ฮะ โหพวดมาลุมยิงแบบนี้ โอ้โห มูโรเมสผมเรียบร้อยเลยครับผม แตกเลยฮะ ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยครับผม ยิงยิงไปครั้งเดียวเองนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาคืนครับผม ไม่ยอมครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องน้องหลามเราไปเอาคืนนะ น้องน้องดุกดิกครับ ต้องไปจัดการเจ้าสองตัวนั้นแล้วฮะ ไปเลยครับผม อาเธอร์ใช่ไหมที่ยิงเราเมื่อกี้ฮะ อือหือ นี่ครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว มีเพื่อนเรามาด้วยครับ แบบนี้ค่อยอุ่นใจครับนี่ฮะ ยิงครับผม เสียดายจรวดในตัวนั้นไม่โดนนะติดหลังคาครับ ต้องใช้ damage จากปืนเพียวๆครับ ยิงครับ ยิงช่วยเพื่อนฮะ นี่ครับเพื่อนก็ยิงแล้วก็ยิงครับ ยังไงฮะ ยังไงครับ อื้อหือ ไม่ได้ครับทุกคนครับ เหลือกระทิงฮะ กระทิงเปลี่ยว กระทิงเปลี่ยว เจ้ากระทิงอีกตัวหนึ่งครับที่เมื่อกี้ยิงเรานะทุกคน มา โอ้ยโดนกระทิงเบียด อือหือ ยังไงฮะ เรียบร้อย กระทิงแตกครับ เพราะมีเพื่อนเรานะ คอย support อยู่ด้านหลังด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สนุกกันเลยทีเดียวฮะ แม่แค่ภาคนี้ก็เหนื่อยแล้วนะทุกคน ไปครับผม ลังมาแล้ว ทะยานขึ้นฟ้าไปเลยครับ ปิ้ว เพื่อจะมาช่วยเพื่อนครับ นี่ฮะ ยิงครับ ยิงครับ ยังไง จะได้คิวไหม ฮัลโหล ฮัลโหล จะได้ไหม อีกนิดนึง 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 ไม่ได้อีกครับ อือหือ อุตส่าห์โดดมาจากด้านในเลยครับผม เพื่อจะมาช่วยเพื่อนด้านนอก แต่ก็ไม่ได้คิวนะ เล่นกับลาวาน่าแบบนี้ไม่ดีครับ เลือดน้อยฮะ อือหือ จะไหวไหมเนาะ จะไหวไหมฮะ ยิงครับ โดน โดนทุกเม็ดครับ ปืนก็เหลือกระบอกเดียว อ้าว เกมจบเสียก่อนครับ ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับการเล่นเกมครับ ที่มีเอเลสอยู่ในทีมครับ ก็บอกได้เลยว่ายังดีอยู่นะครับผม แต่มันก็ดังมากๆในอดีตนะฮะ รับรองเลยครับ ปัจจุบันนี้ยังใช้เล่นได้นะ สนุกสนุกครับ ก็เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาใดๆนะ แต่ก็ต้องเล่นแบบระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าปัจจุบันนี้มีหุ่นที่ค่อนข้างร้ายกาจนะครับผม สามารถที่จะฆ่าเอเลสได้อย่างง่ายดายเนี่ย ค่อนข้างเยอะแยะเลยอะนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ